เด็กเดินกับพยอมนอนโอ้ยกะนอนปวดหัวไปชิม,มาเอืนอนยังตัวบยนอนอะไรเอา้าเด็กดับบพยอมนอนปลาลุ่งเลยตาใสเป่งๆปวดกะนอนปวดหัวชิไป,ชไปใสุ่ณพูดไปหาแม่พูดเออนอาดูแม่ แม่เอือเอาดูไปให้แม่พูดเรวเร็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 ให้แม่เร็วนั่นนแม่ชิไปปลาเลยนะตอนเนแม่ชิไปปลาเลยนะเร็วไปดูเรีวไปให้แม่เร็ว

อัน <c oughs> เอะาไปไคีมเนี่ยเร็วเร็วเออนอนทันเละนอนแข่งกับเมย์ไปจีรบก่อนกันอ๋อมันมีอย่างทางนี้นะบอสเดิ้ลไ่ดีรอดไฟเ <c oughs> บิงบ้งเบิ้งชิปีหลอดไฟแล้วไปนอนวันนี้ เอานอนเอาเบิ้งไปสิเจงกบกันกกร,ระวังมีกับลูกกัโพเชี่เอานอนไดบอพีเ่เอ็มยิ้โอ้ไม่มันก็มือตีนยิ้มอะไรกับเงนจีย็นง้ยโลเงยเยอ,อ โอ้ยอไ้ะะบา้าบะไหนก็ปิ้นมาอีกนี่คามาต่มียิงแนี่โอ้ยยังีละคนชิบอยู่วัน ลมลม,มันพัดลมจริงมันชีขาดังมันแทกอยากได้อีกอย่งโอ้ยลมมาเตทนี่บอเอาส็ดได้ยังลบ่า,า,าลบอกขึ้นบอกขึนนางโยดีดีนี่ ไปใช้บันีไปใช้บันเอาขึ้นเบิ้งกันขึ้นได้เอาเอาเบิ้งกันขึ้นได้เอาเอาเบิ้งเอาเบิ้งโอ้ยยืมได้อีกกระกระเบิ้งเบิ้งโอ้ยปลาดุ้งซีเย็นหัวถึงเต็มเลยโอ้ยยิ่งใหญ่ยยูดีๆเนี่ยนะมัว

เดี๋ยวหน้าเหรอไอเด้ีพอ่นอนันดีละไปใ้จะไปใทำเ,เลยครับไปหำเม่ไปไปไปเอาึ้นไปเดีไปหำแม่เร็ว <c oughs> <c oughs> ไปไปไปน้องนเองนเอาเอิบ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 เอิบอุ้ยไปเนี่ยามาแล้เม่มาล้วเมพี่ชม,มาชุนพอให้ยังเอา à à nhom phê là bò nhom phê à con như vầy à con kiang nào mà ai vừa lời người bò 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 นุกมากเลยกับปีนน้มาพี่เร็วๆเด้นเต้นปีนน้ำมาหาพอพี่เร็วอย่าเขยังบัน,นี้อยา่าเยังบัลน,นี้ฮะนอนบอร์บัน,นี้นอนบอนอนบอร์บัน,นี้นอนเยอะอื้ม bên Yang Yang vân bon anh bên Yang Dương vân anh, ไป,ไ,ไ,ป,ไ,ไ,ป,ไ,ปไปนอนไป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 นอนเร็วเร็วพออยากนอนเลยไปนอนเร็วไปไปผมก็เริ่มปรงเง่วเลยคือว่าันก็ตัดนี่เริ่มเง่วเลยลูกวกขึ้นลูกวัขึ้นลูกวขึ้น ห๋งองด้ยไปหาแม่เร็วๆห้สิโดนผา,นาไปทาแม่ไปไโอ้ไปตีแม่มอกอไปตีแม่มมกมาเด้อมาเด้อมาเด้อเบิ้งเบเบิ้ง,ง,งตีแม่มอเต้นเต้นเต้นต,นตนีแม่มอกอนีานานเต้นเต้น,ตน ่อดีแม่น่ะเฮียนีแม่ก็ทีแม่ก็ช่วแม่ไดหมดอ๋อบ่ชนมือนี่็มีแตหายก็จ้าจะปืนไปเห็นยางตงนั่นะเชียงดังคำเชียงนังแลม่านั่งยะตกใจเห็นยังอนั้นเห็นยังอนั้นเห็นชบยังนะขี้ได้ดิังฟังน่น นอนมามามาแม่อยากนอนเลยนะแม่ชีนอนอยู่ว่าเปิดเปิดพัดลมเพราะนีมันชีทางดังทางปากมันมานอนมาลูกมาเด็กแหละนอนเนาะนอนน้อเติดเนาะยิงยิงใจมิ้งดิโวยวถตรเลย ต,ตื่นจ้งโมงเลยนอนตอน,น,นสามโมงสามโมงตอนนี้ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งกับพ่อนอนแล้วจิงหน่อยเนาะแต่ผู้ใหญ่ยังอยากนอน <c oughs> อโชว์สะดือเท่เยลยแม่ก็จับนั่นน่ะจับไหนฉันอยากดูเออเออ ไม่เลยเออเออบอเอาข่งอย่างไ้มอนขะงกันไหมเอาให้โอ้ยอย่ามาติงคนเิงมันหนักขึ้นยังเลยเอาะเอามาหั่นนี่ใ้เอามาหั่นคือมาสองอันมันอยู่นอกคุณบอกเออมันหนักกระดูกบ่อลาในพอแม gang, <c oughs> like <c oughs> ่พี่น้องโฟกัสมาคลิปหน้ากับ ไ <I> อ้เติร์นเด้อบอกกับไอ้เติร์นกบเคยหล่าเด้อสบายดีสบายดีนอนก่อนเด้อขอนอนก่อนเด้อฝ่าลุงพันดีเด้อไปแล้ว